ตาม Blockdit เป็นมหาอำนาจอันยิ่งใหญ่เป็นสิทธิอำนาจอันเฉียบขาด สามารถลบล้างอาถรรพ์และคุณไสยทั้งปวง ภูตผีปีศาจกลัวไม่กล้าเข้าใกล้ เป็นสื่อนำความเจริญรุ่งเรืองยศถาบรรดาศักดิ์มาสู่ชีวิตหน้าที่การงาน
เหรียญ 1 บาทปีพุทธศักราช 2517 เป็นเหรียญกษาปณ์คิวโปนิเกิล ด้านหน้าเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 ส่วนด้านหลังเป็นครุฑพ่าห์ตรงปีพ.ศ. 2517 เหรียญ 1 บาทมีขนาด 25 มิลลิเมตร น้ำหนัก 7 กรัม จำนวนที่ผลิตออกมาทั้งสิ้น 248,978,000 เหรียญ ส่วนราคาที่มีการประเมินเอาไว้นั้น UNC 150 บาท ส่วนการซื้อขายในตลาดโดยทั่วไปตั้งแต่ 100 ถึง 180 บาท ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญ